ไหม เห่าเละเทะไหม
ครับวันนี้นะครับเราจะไปดูน้องปอมสองตัวนะครับที่เห่าทุกอย่างที่ผ่านหน้าบ้านครับไม่ว่าจะเป็นรถมาส่งของรถแค่รถเก๋งมอเตอร์ไซค์จักรยานหมาหรืออะไรก็ตามที่ใครมาหน้าบ้านนะครับแม้กระทั่งกดกิ่งครับน้องหมาก็จะเห่าทุกอย่างนะครับวันนี้เราจะมาสอนให้น้องหมาตัวนี้เข้าใจใหม่ครับว่าการกระทำที่เขาทำเนี่ยไม่ถูกต้องแล้วอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะโดยที่นะครับเราจะใช้ขนมเป็นตัวสื่อกลางถ้าน้องหมาทานขนมอยู่แล้วเราให้น้องหมากินขนมอยู่แล้วครับเราใช้ขนมของเราเนี่ยแหละครับเป็นตัวบอกจังหวะใหม่ครับให้เขาเข้าใจว่าอะไรก็ตามที่มาหน้าบ้านคือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นถ้าเธอเงียบเธอจะได้ของรางวัลวันนี้เราไปชมกันครับสดๆเลยภายในสองชั่วโมงน้องหมาสองตัวนี้ที่เห่าเยอะๆเข้าใจและปรับตัวได้ครับเราไปดูเหตุการณ์จริงกันเลยครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ครับ อย่างเงี้ยแล้วมันหยุดอ่ะมันทำได้
ครู เออครูเอกอะแบบสอนพี่อะพี่
ผมยืนคุยกับพี่เนี่ยแล้วเรายังไม่ให้ขนมสักทีนึงนะ
นะพอมันเริ่มชินแล้วมันก็โอ
ใช่แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะอยากจะให้เขาเป็นเลยก็คือเจอใครอ่ะไม่ต้องเห่าเลยให้เขารู้สึกว่าถ้าเจอคนแปลกหน้านะแม่อาจจะให้ขนมมันเลยกลายเป็นว่ามันจะชอบคนแปลกหน้าพี่ธรรมดาเวลาเขาตกใจเขาจะเห่าไหมพี่อย่างอย่างเช่นอย่างเช่นผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะสมมุติว่าผมจะกระทืบเท้าอย่างเงี้ยเขาจะเห่าไหมมันว่าเขาไวไหมแบบว่าเฮ้ยตกใจปุ๊บฉันส่งเสียงไปก่อนนะ
เออ อืม เอง
ได้ยินอะไรก๊อกแก๊กก็เห่า
เออ
โอเคเดี๋ยวคราวนี้นะครับผมจะค่อยๆเริ่มระดับนะเพื่อให้เขารู้สึกว่า
อืมอืมอืม อืม อืม
เวลาอยู่กับพี่อ่ะปลอดภัย
อืมอืม
นะครับเราจะค่อยๆเล่นนะผมจะเริ่มจากการตบมือก่อนถ้าเขาตบมือแล้วไม่มีใครเห่าเลยพี่เรียกชื่อเก่งมากแล้วพี่ขนมนะโอเคนะ
อืม อืมอืม อืม เออ ได้โอเค
พี่เรียกชื่อกับให้เลย
โอ้
ใช่
มิชี่ก็เก่งนะเก่งอ่ะมิชี่เก่งอ่ะคุณ
อ่า เห็นหางเขาไหมเนี่ยพี่อย่าพี่อย่าให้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 เพราะว่าทำผิดกติกากัน
อืม เออ อืม
อ่ากติกาคือไม่เห่าทำตัวดีๆ
อืม
ไม่เอานะ
เงียบนะ
กลับนะครับถ้าอีกสิบวิเขาไม่เห่าพี่คนนี้เราจะให้ขนม
อืม อืม
พี่เรียกชื่อให้เลยครับ
อ่ากูดี้เก่งนะกูดี้เออนะ
แยกสามครับ
อ๋อ อันนี้แยกเจ็ดขีดสามค่ะ
อัน เจ็ดขีดสามอะครับ
โอ้ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ไม่รู้เลยครับ อันนี้แยกเจ็ดแล้วครับ
พอดีอันนี้มันสุดซอยแล้วค่ะแยกเจ็ดขีดสามค่ะ
อันนี้ซอยตันด้วยครับ ครับผม เรียกชื่อเราให้ครับพี่
โอ้โหเก่งมากเลย
ไอ้อย่างนี้จริงๆเขาเห่าไหม
นะ เออ
เห่าเละเทะไหม
เก่งนะเฮ้ยมันทำไมไม่เห่าวะเก่งว่ะ
มันแค่กำหนดจังหวะเฉยๆพี่อย่างอย่างที่บอกคือตอนที่ผมคุยกับพี่อะแล้วผมยังไม่ทำให้ไม่ทำอะไรกับพี่เลยเพราะว่าผมจะดูว่าน้องหมาโจทย์เป็นยังไงแล้ว
เออ อืม เออ เออ
มัน
โลก
อ่ะคำนี้คำนี้ท่านมุ้ย
อ่าเก่งเก่งกูดี้เก่งนั่งลงกูดี้นั่ง
ไม่
วันนี้นั่ง
ลง
เวลาเขาบ่นเวลาเขาบ่นเนี่ยครับ
ลง
อืม
พี่ต้องไม่พี่ต้องไม่คุยกับเขาพี่สังเกตนะพอพี่เริ่มคุยกับเขาปุ๊บเขาเริ่มเอาใหญ่
อืม
คราวนี้สิ่งที่เราทำต่อมานะครับนอกจากให้เขาเงียบและให้ขนมแล้วเนี่ยเราจะเริ่ม distract เพราะว่าแต่ผมบอกเลยว่าหมาพี่จริงๆฝึกง่ายเพราะว่ากูดี้อ่ะพี่บังคับแป๊บเดียว energy หมดแล้วนะ จริงๆหมาพี่ไม่ยากพี่เห็นไหมอันนี้คือเขาไม่ได้กลัวนะถ้าเขากลัวมันหางมันจะมีอย่างเดียวคือมุดเข้าก้นครับ นึกออกไหมให้ให้พี่มองอย่างนี้เลยนะ
อืม
ถ้าหมาลูกเราหมาเราเนี่ยหางไม่มุดเข้าก้นหว่างขาและไม่ตัวงอแสดงว่าไม่ได้กลัวแต่อนุญาตนะครับเพิ่มเลเวลสองคือกระทืบเท้าให้มันตกใจผมจะดู auto defense ของเขา
อืม อืม อืมอืม
นะโทษนะ
อืม
ไม่เห่าพี่ให้ขนมเลยเรียกชื่อ
โอ้โหลิชี่เก่งมากเลยลูกนะโอ้ลูกชี่เก่งจ้ะนะโอ้เก่งนะ
ใช่ ให้ให้เขารู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยไว้ใจแม่
โอ้ เก่งเก่ง อืม
แล้วถ้าไม่เห่า
อืม
เธอเผลอๆเธออาจจะได้รางวัลนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขออนุญาตเดี๋ยวพี่เปิดประตูให้ผมเดี๋ยวผมจะเริ่มเดินไปที่รถแป๊บหนึ่งนะแล้วผมจะเดินเหมือนกับเข้ามาใหม่ดูว่าเขาเห่าผมไหมถ้าเขาไม่เห่าเรียกชื่อให้ขนมแต่ถ้าเขาเห่าปุ๊บพี่
อืม อืม เออ ค่ะ เออ เออ ได้
distract เขานะโทษนะครับผมขออนุญาตโฟกัสที่น้องหมานะ
อืม ค่ะ
มันจำได้ไหมคะ
ไปปิดประตูแล้วทำเหมือนกับว่า เออปิดประตูก่อน
มีของมาส่งครับ
ไปเปิดประตู อ่า
ชมครับพี่
อ่า
ชมแล้วให้ขนม
โอ้เก่งมากเลยคุณนะลิชี่เก่งอ่ะพุดดี้ก็เก่งด้วย
อ่าใช่ใช่เวลาพี่สั่งแก๊ปสั่งอะไรก็ตามครับ
อืม อืม
ถ้าเขาเห็นพี่รู้สึกว่าหมาเราเห็นแก๊ปแล้วแต่ไม่เห่าปุ๊บพี่เตรียมขนมไปเลย
อืม อืม
เรียกชื่อก่อนเก่งมากลูกแล้วก็ให้ขนม
อื
อ่าให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคนมาบ่อยๆเนี่ยโอกาสได้ขนมจะสูงขึ้น
ม ถ้าทางมันรักครูเอกว่ะมันมัน
ทำไมอ่ะ
มัน เนอะไปเนาะ
จำได้
แปลกเนอะไว้
มันไม่เห่าอ่ะเหรอ
เออ
ไม่จริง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 ๆอ่ะมันแค่มันแค่มันแค่กำลังคอยตามพี่ครับว่ากฎกติกาใหม่ก็คือเฮ้ยทำไมเจอคนนี้ทำไมฉันถึงได้ขนม
อืม เออ อืม เออ
ผมว่าให้เขามีเงื่อนไขหน่อยอย่างน้อยให้เขางอพี่
อืม ได้อืม
น้องหมาทำได้หนึ่งอย่างถ้าเขาโฟกัสกับพี่อยู่ standby กับพี่อยู่ทุกเรื่องในชีวิตเขาอ่ะเขาจะไม่เห่าเพราะเขาจะต้องคอยมองแม่รู้สึกยังไงกับคนมาส่งของแม่รู้สึกยังไงกับคนนี้คราวนี้มันก็เป็นโอกาสทองของพี่ว่าเฮ้ยนี่คือแขกแม่นะนี่คือคนที่มาส่งของแม่นะ
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
ไม่เห่าปุ๊บได้ขนม น้องหมาจะเริ่มพัฒนาครับ
อืม นี่มันน่ารักนะเนี่ยดูเด็ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะโอ้โหพี่สบายใจเลยอะครูเอกมันมันยอมทำตามเรามันสงบได้เราให้รางวัล
ใช่เรียกชื่อก่อนด้วยนะธรรมดาเนี่ยรถวิ่งอย่างนี้เขาจะเห่าไหม
เออ เห่าแน่นอน
เห่าอ่ะพี่เรียกชื่อแล้วให้เลย
อ้าวโอ้อ่าคุณดีเก่งนะ
อ่า ใช่แล้วพี่ให้เลยใช่
เก่งมากเลยลิชี่ก็เก่งด้วยอืม
อ่าเพราะอย่างที่บอกคือเราอยากให้ภาพจำเขาใหม่ว่า
อืม
อะไรก็ตามที่มาหน้าบ้านฉันที่ฉันเคยเห่าเนี่ยและฉันไม่เห่าเนี่ย
อืม อืม
เฮ้ยชีวิตมันง่ายเนาะไม่ต้องเห่าก็ได้ขนมกิน
อืม
ได้ยินเสียงก็เห่า
แน่นอน
เรียกชื่อแล้วให้ครับพี่
โอ้โห
ใช่ใช่ถ้าอย่างนี้เห่านะอย่างนี้ก็รอดแล้ว
ดูสิ ลิชี่เก่งนะโอ้ ลูกเก่งมากเลยเก่งจังเลยนะ
ลิชชี่เก่งชี่เก่ง
อย่างนี้ก็รอดแล
พุดดี้ก็เก่งด้วยอ่ะพุดดี้ก็เก่งนะเออเก่งเก่งเก่ง
้ว เหตุการณ์อะไรก็ตามนะครับที่เขาเคยเห่าแล้วอยู่ๆไม่เห่าปุ๊บพี่ให้ได้เลยเปลี่ยนระบบความคิดเขาใหม่
อืม อืม อืม
ไม่จำเป็นต้องดุเพราะผมเชื่อว่าสองตัวเนี้ยพี่ดุเขาไม่เชื่อเพราะผมเห็นว่าตัวเนี้ยตัวนั้นพี่บีบปากเขาหยุดแต่ตัวนี้บีบปากแล้วเขาสู้พี่
อืม อืม ไม่ได้
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง
อืม
ไม่ต้องสร้างเสียง เออเดี๋ยวมันก็ต้องมีผ่านทั้งวันแหละผมเชื่อเพราะเดี๋ยวเขาต้องส่งสั่งของสั่งอะไรแล้วก็ตกนี่เห่าไหม
ลุง เห่าลมพัดใบไม้เข้ามานี่ก็เห่า
ก็เห่าแล้วเหรอ
บางทีมีนกอ่ะมันมาเป็นฝูงอ่ะมากิน
บางทีนกบางที
อ๋อ
น้ำอ่ะโอ้ยมันก็ นั่นเลย
โอ้
เออแต่วันนี้มันน่ารักมากเลยว่ะใบสองตัวเนี้ย
นะ
อืม
เอ้ยมันเก่งอ่ะเอ้ย
โอ้ไวนะพี่หมาพี่อ่ะ
อืม อืมอ่ะใบปิดก่อน
พี่ดึงดึงดึงมาดึงมา เขาอยู่ซ้ายพี่ไปขวาพี่อยู่ขวาพี่ไปซ้าย พี่ดึงดึงดึงเจ้าเจ้าเฟสอะเจ้าอะไรนะกูดี้ไม่ทันไม่ทันลิชี่ครับ
อืม
ให้ทั้งคู่
โอ้โห เก่งมากเลย
ตรงนั้นแหละครับพี่ไม่ต้องยืนไกลเอาเอาแค่ปกติเลยโอเคนะผมกดแล้วนะ
อืม
เรียกชื่อให้หนม
อ่าเก่งเก่งอ่ะเก่ง
อ๋อดีที่เก่งเก่งเก่ง
โอเค
เก่งนะเอออ่ะ
นะ เรียกชื่อแล้วให้เลยครับ
อ่ากูดีกูดี
อีกครั้งสุดท้ายนะครับ
อืม
ธรรมดารถมาอย่างนี้ก็จะเห่าไหมพี่ เห่าไหมธรรมดาเงี้ย
เห่าเห่าเห่า
เห่าไหม
เห่า
ถ้าไม่เห่าพี่ให้ขนมเลยโดยใช้รถเนี่ยแหละ ให้เลย ชมแล้วให้เลย
อ่าเก่ง
ให้เลย
อ๋อ
โอ้ยเก่ง
เอ้ย
ไม่ไม่เกินหลังเห็นปะที่ผมบอก
อืมอืม
อ่านี่แหละความ confidence มันหายไปถ้าสมมติหางเต็มกลางหลังอะโอกาสเห่าจะสูงมากแล้วคราวนี้พี่จะสังเกตว่าเขาจะมองพี่ตลอดเริ่มตลอดเวลาละ
อืม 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 อืม
ก็จริงติดพี่ก็จริงแต่ว่าเราให้แบบมีจังหวะจากโคนเพราะฉะนั้นคือเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อแลกเพราะฉะนั้นเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เขาเคยเห่าแล้วเขาไม่เห่าปุ๊บพี่แค่ใส่แบบนี้
อืม อืมอืม อืม อืม
แต่ไม่ต้องรีบ
อืม
อ่าแล้วก็พยายามอย่าให้เขาหนีเหตุการณ์อย่างเช่นตอนผมกดกิ่งครั้งแรกอ่ะพี่จะเห็นว่าเจ้าตัวเนี้ยกระโดดขึ้นบ้านเลยแต่แต่แต่
อืม อืม
อย่าให้เขาไปพี่ก็เรียกชื่อเขาแต่ว่าก่อนจะทำอะไรกับเขาอะครับผมอยากให้พี่
อืม
permit เขาก็คือเรียกชื่อก่อนโดนตัวก็คืออุ้มขึ้นมา
อืมอืมอืม
หางใช่ไหมครับหางไม่เกินหลังแล้วก็ชี้ลงคือคิดเห็นนะ
อืม อืมอืม
ภาษาร่างกายมันจะไม่หลอกกันครับพี่ถ้าสมมติว่าวันนี้ตะกี้เราฝึกกันสามสิบนาทีสี่สิบนาทีด้วยการใช้ขนมเนี่ยแล้วไม่โดนจุดเลยหางน้องหมาจะไม่มีทางลงนี้ครับมันจะขึ้นอยู่อย่างนี้ปกติดูแบบเอ้ยดูสุภาพดี
อืม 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 ใช่แต่จริงๆแล้วมันเด้อมันมันมันแล้วมันมั่นใจตัวเองสูงด้วย
มันดื้อมันดื้อเงียบครับ ใช่มันดื้อเงียบกดสายเลย
อืม
กดสายออกแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดเสื้อนะครับเผื่อฉุกเฉินเผื่อเราต้องคล้องอีก
อ่า อืมอืมอืม บาย
พี่ไม่ต้องไปง้อเขาไม่ต้องไปง้อเขาให้เขาง้อพี่นี่ต้องอย่างนี้นี่ต้องให้เขาง้อพี่ถือว่าโอเคมันดีมันปรับแล้ว
อืม อืม อืมอืม
ก็เรียกชื่อแล้วให้ขนมมองพี่เพราะว่าสัญญาณการมองมันดีเพราะว่าถ้ามันมองอ่ะมันจะทำได้หนึ่งอย่างไงมันมองพี่อยู่โอกาสที่จะมองอย่างอื่นแล้วเห่าอ่ะมันจะต่ำลง
อืม มีเวลา
อ๋อใช้
ไม่มีเวลาห้าโมงว่า ว่าหยุดเขาจะต้องใช้สมาธิ
ก็เอาให้พี่ชินกับว่าต้องทำยังไงกับเขาเนาะ
อืม อืม
แต่ผมรู้เลยว่ามันนี่มันถอยฉากแล้วนะเพราะว่าตอนตอนที่สมัยตอนสามสิบนาทีแรกอะครับเขาไม่ขึ้นข้างบนเลยนะ
อืม อืม เก่งลิชี่ก็เก่งใช่ไหมลิชี่ก็เก่งด้วยอู้นี่ของจริงเลยเนี่ยเนี่ยมาส่งของบ้านเรา
อ่าอันนี้มาส่งแล้วนะไม่เห่าแล้วนะ
นะเออนะ
โอเคจังหวะอย่างนี้นะ
เก่งมากเลยเก่งมากเลย
นี่นะไม่เห่าแล้วนะ
อืม
พอพี่เขาขยับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปใช่ไหมครับพี่เรียกชื่อแล้วให้อีกทีหนึ่ง
อืม อืม
ให้เขารู้สึกดีทั้งตอนมาและตอนไป
อืม อืม เก่งจังเลยไม่เห่าเลย
รอก่อนนะรอก่อนนะ อ่ะพี่เรียกชื่อเลยให้เลย
โอ้ ลิชี่เก่งมากเลย
เก่งจังเลย
ไปแล้ว
ลูกนะเก่งมากโอ้
feel นี้อย่างนี้เลย
เก่งนะ
นี่โอเค
เก่ง
ไม่เห่าแล้วนะ
นะเก่งมากเลยจ้า
แล้วระหว่างเราคุยกันอยู่นะถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรที่มันเคยเห่า
อ่ากูดี้กินไหมกูดี้อ่ากูดี้กินนะ
เอาน้องหมาไว้ก่อนนะครับ
กูดี้เก่ง
อ่าธรรมดารถมาอย่างนี้เห่านะโอเคได้อยู่ชมแล้วให้ได้เลยพี่อ่าได้
โอ้ลิชี่เก่งมากเลยนะลิชี่เก่งนะลูกเอ้ยลูกเก่งกูดี้เก่งหรือเปล่า
ได้ ได้ เออ ชื่นใจหน่อย